เราได้ คือเขาบอกเลยว่ามัน
ข้าวปุก
มีสำหรับการเหลือที่การ ที่ไม่ได้ทำเล็บนี่เขาเอาอย่างนี้ค่ะ
ข้าวปุกขอบมาจากน่านเอาไปอบมาแล้ว
พอเราเอามือ
ก็จะกินกับน้ำตาลที่เขาให้มาน้ำตาลอ้อย
ยาทาเล็บที่แห้งไวขึ้นเลือกใช้สำหรับทาเล็บเจล
แล้วก็นมข้น
คงทนกว่าการทาเล็บด้วยน้ำยาทาเล็บธรรมดา
ซึ่งมันต้องใช้
ทำไมต้องทำเล็บเจลซึ่งวันนี้
นี่ข้าวปุก
น่ากลัวมากนะคะอย่างเงี้ย
จะอบแบบค่อนข้างกรอบหน่อยจะชอบกรอบ
แล้วก็มีการแนะนำด้วยนะคะในงานวิจัยว่าถ้าอยากทำเล็บอยู่ทำยังไงนะคะทาครีมป้องกันแดดทาครีมกันแดดที่นิ้วค่ะแล้วก็ทำเล็บ
แล้ว ดีงาม
ไม่เหรอเราก็เลยสอบถามไปยังรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริ
อร่อย ชอบกินข้าวปุก
คืออย่าไปตกใจเกินไปเหตุผลคืออย่างนี้ขั้นตอนการวิจัยก่อนเขาไม่ได้ทดลอง
อันนี้ยังพองอยู่ ยังพองอยู่
ไปเพาะมาฉายรังสี UV มีทั้งแบบฉายครั้งเดียวฉายซ้ำๆฉายนานๆครั้งหนึ่ง20 นาทีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผลออกมามันก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามีแนวโน้มมะเร็งได้ยิ่งฉายนาน
กรอบ และนุ่มตรงกลาง
DNA พันธุกรรมก็เปลี่ยนไปเพราะมันก็เป็นไปตามผลเสียต่อร่างกายแต่ประเด็นที่อาจารย์เจษฎาบอกว่า
ยังมีความแบบร้อนเหนียวเหนียว
ทดลองกับเซลล์นึกออกไหมคะเป็นเซลล์ที่เพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการสองฉาย20 นาทีแต่การทำเล็บเนี่ยคุณผู้หญิงจะ
ชอบกินเวลาไปเหนือไปถนนคนเดินต้องซื้อ
สองลูกจริงอ่ะอันนั้นน่ะต้มเขียวหวานนั่นน่ะ
อร่อยแบบอร่อยแบบออกหวานอ่ะ
เออไม่เปรี้ยว
แต่รสจัดจัดหวานเนี่ย
ถ้าต้มใส่น้ำผึ้งอาม่านี่
อืม
บอกอาม่ากินต้มใส่น้ำผึ้งได้เหรอบอกแล้วมึงจะให้กูกินเหรอ
แพทย์หญิงชนนัทเวชวัฒน์หัวหน้าอยู่การแจ้งหมูเท่านั้นเองได้โอกาส
เดี๋ยวให้หมดลูกนี้ก่อน
ทำให้เกิดมะเร็งได้หรือว่ามีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งผิวหนังได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยากจะให้
ข้าวปุกกรอบมาก
คือมีโอกาสการเกิดมะเร็งผิวหนังมากน้อยแค่ไหนค่ะก็คือถ้าแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ
เดี๋ยวนี้ไม่ขายออนไลน์แล้ว
ว่าห้ามไปทำ
หาซื้อได้
ตลอดชีวิตนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ฟังว่า
แต่แล้วเมื่อกี้ดู
จะ
ข้าวปุก